สวัสดีครับ มาดูกับอีกหนึ่งแนวทางนะครับสำหรับการแต่งเจ้า TANK300 TANK300 คันนี้ตกแต่งนะครับออกเป็นสไตล์แคมปิ้งเหมือนเดิมนะครับอุปกรณ์ที่ตกแต่งทั้งหมดลูกค้าเน้นเป็นแบรนด์แท้ของจีนเขาก็คือ TOPFIRE นะครับด้านหน้านี่จะเห็นเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นของ TOPFIRE เรียบร้อยนะครับเป็น TOPFIRE แท้นะครับล้อแม็กล้อแม็กห้าวงนะครับก็จะเป็นของ TOPFIRE นะครับนี่ เป็นล้อ TOPFIRE แท้ทั้ง ห้า วง รัดด้วยยาง บี เอฟ KO3 สองแปดห้า เจ็ดสิบ สิบเจ็ด นะครับ คันนี้ยังเป็นช่วงล่างเดิมนะครับ ล้อยางไซส์นี้ใส่ได้เลยนะครับ เลี้ยวไม่ติดนะครับ ไม่ต้องห่วง บางคนอาจจะแบบไม่กล้าใส่ อาจจะไปใส่แค่ สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบเจ็ด หรือ สองหกห้า หกห้า สิบเจ็ด นะครับ เราเล่นได้ถึง สองแปดห้า นะครับสำหรับ TANK300 มาดูด้านบนนะครับ ก็จะเป็นแร็คหลังคา ตัวนี้เป็นเหล็กทั้งชิ้นนะครับ จากค่าย TOPFIRE มีบันไดข้างจาก TOPFIRE ด้วยนะครับ ด้านหลังยางอะไหล่ยางเส้นที่ห้านะครับ ก็ใช้เป็นของ TOPFIRE นะครับ นี่หลังจากลูกค้าบางคนสงสัยว่าเฮ้ยเราถอดยางอะไหล่เดิมแล้วฝาครอบออกไปแล้วกล้องมันจะเป็นยังไง นี่มีของเล่นนะครับ ฝาครอบกล้องเรียบร้อย จะทำให้ดูเรียบร้อยขึ้นนะครับ ด้านข้างนี่แผ่นปิดด้านข้างนี่ตัวนี้สามารถแขวนสัมภาระได้หลายจุดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นของ TOPFIRE นะครับ ตกแต่งแบบเรียบๆง่ายๆ แต่ดูหรูหรานะครับ กับเจ้า TANK300 คันนี้ สนใจที่จะตกแต่งนะครับ รถ TANK300 นะครับ ทักเข้ามาครับ Gazzy สี่คูณสี่ สุราษฎร์ธานีครับ